สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ หลายท่านนะครับไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสมาธินะโดยเฉพาะหลังๆบางทีผมฟังนะครับตามช่องธรรมะนะหลายช่องก็จะพูดถึงเรื่องของปัญญาปัญญาในพุทธศาสนา คำถามคือปัญญาสำคัญไหมสำคัญนะครับ แต่ปัญญาที่ขาดซึ่งสมาธิ ก็เป็นปัญญาที่ อาจจะไม่ใช่สัมมาทิฏฐิหรือสัมมาสังกัปปะก็เป็นได้ ปัญญาจะเป็นปัญญาทางโลกนะปัญญาในการ คิดนะจะเอาประโยชน์นะการยึดติดถือมั่นกับสิ่งต่างๆในโลกก็อาจเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นปัญญาต้องแยกนะเป็นปัญญาทางโลกปัญญาทางธรรม ถ้าเป็นปัญญาทางธรรมเนี่ยนะจะต้องมีสมาธินะเป็นฐาน นะจะต้องมีสมาธิเนี่ยเป็นตัวหนุนนะให้ปัญญาเนี่ย มีความ ชัดเจนนะครับมีความว่องไวนะเพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นฐานที่สำคัญนะวันนี้ผมจึงมาชวนคุยกันในเรื่องของอำนาจของสมาธิ โดยเฉพาะสมาธิที่ผมพูดถึงนะครับนะครูบาอาจารย์นะสายพระป่านะท่านจะพูดถึง นะถ้าพวกเราเคยได้ยิน เรียกว่าสมาธิหัวตอ สมาธิหัวตอนี่คืออะไรนะถ้าเรานึกถึงตอไม้นะตอไม้ที่ว่าเรามองไกลๆนะตามป่าตามอะไรต่างๆตอไม้ ที่บางทีถูกตัดทิ้งนะตอไม้ที่ตั้งอยู่นะเราจะเห็นเลยว่ามันนิ่งตอไม้ก็คือแข็งๆนิ่งๆพระสมาธิหัวตอนะครับก็คือสมาธินะที่เวลาเราเจริญ นะสมาธิ เป็นสมาธิของความนิ่ง นะสมาธิที่จับอยู่อารมณ์เดียวนะเป็นความนิ่งเป็นความตั้งมั่นอยู่หนึ่งเดียว ซึ่งสมาธิหัวตอเนี่ยเป็นภาษานะครับที่ครูบาอาจารย์นะครับสายพระป่านะท่านเทศนะสอนเอาไว้นะซึ่งผมก็เป็นลูกศิษย์นะครับของ หลวงปู่นะหลวงตาหลวงพ่อนะครับสายพระป่านะ หมายความว่าสมาธิหัวตอเนี่ยนะผมก็เคยฝึกนะสมาธิหัวตอก็คือสมมติว่าเราเจริญ อานาปานสตินะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะครับนะจากหยาบ นะจากหยาบที่เราหายใจแรงๆนะหายใจ ชัดเจนนะมันจะค่อยๆแผ่วละเอียดขึ้นนะตามขั้นนะที่จิตเข้าถึงความสงบนะ เพราะฉะนั้นจากหายใจที่แรงๆอาจจะเริ่มหายใจเบาๆนะอาจจะหายใจหยาบกลายเป็นหายใจละเอียด จากหายหายใจนะครับที่เรารู้สึกสัมผัสได้ชัดเจนกลายเป็นแผ่วเบาละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นและก็ละเอียดขึ้น จนกระทั่งดูเหมือนลมหายใจดับหายไป รวมถึงร่างกายเราด้วยนะครับมันจะไม่กระดุกกระดิก คำว่าร่างกายเราไม่กระดุกกระดิกเนี่ยนะเขาเปรียบเทียบเหมือนกับนั่งนั่งแข็งเหมือนตอไม้ นะความหมายคือเรานั่งหลังตรง นะครับแล้วก็เอามือขวาทับมือซ้ายนะขาขวาทับขาซ้ายแล้วเนี่ย นะเราดำรงสติให้มั่นตรงหน้านะบริกรรมพุทโธพุทโธนะตามลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธบริกรรมอยู่อย่างนี้ครับต่อเนื่อง มันจะไปคิดอะไรไม่ให้มันคิด กลับมาสู่คำบริกรรมนะมันจะไปออกไปทางไหนในทางความคิดไม่ให้มันไปกลับมาที่คำบริกรรมพุทโธพุทโธอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกทำอย่างนี้ต่อเนื่องครับนะเป็นห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีทำให้ได้นานที่สุด แล้วเราก็เขาเรียกว่า งับปากงับปากก็คือไม่ให้ลิ้นกระดุกกระดิกนั่งตัว ตรง หลังตรงนะครับนั่งอยู่อย่างเงี้ย นะเพ่งอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวนะมันจะไปคิดอะไรไม่สนใจ นี่แหละครับคือลักษณะของสมาธิหัวตอ ถ้าเราพูดภาษาธรรมะจริงๆในพระไตรปิฎกก็คือการทำสมถกรรมฐาน สมถะความสงบความนิ่งนะกรรมฐานก็คือที่ตั้งเพราะเรากำลังทำที่ตั้งของจิตให้มันสงบให้มันนิ่งนะครับ อันนี้คือความสำคัญที่ผมพูดถึงว่า อำนาจของสมาธิหัวตอนะครับตามคำสอนของครูบาอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญ นะที่จะได้ดีทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะจิตเมื่อมีความนิ่งแล้วนะครับ มันจะเหมือนกับการพัก มันจะเหมือนการสะสมพลัง นะจิตที่มันส่ายแส่ออกไปตามความฟุ้งซ่าน นะในอารมณ์ทั้งหลายเช่นเรานั่งอยู่หลับตา จิตมันก็คิดไหลไปเรื่อยนะเขาเรียกฟุ้งซ่านนะไปในอดีตบ้างไปในอนาคตบ้าง วิ่งไปวิ่งมา ลักษณะแบบนี้ คือจิตมันสูญเสียพลังงานคำว่าสูญเสียพลังงานคือบางทีคิดจนเหนื่อย คิดจนท้อแท้คิดจนหดหู่นะคิดจนเศร้าหมอง เพราะมันมาจากอำนาจของอกุศลที่เรียกว่าฟุ้งซ่าน จิตมันฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราทำ สมถกรรมฐาน นะทำสมาธิหัวตอเนี่ยครับ นั่งตัวตรงหลังตรง นะดำรงกายให้ตรงตั้งสติให้มั่นดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก ถ้าจิต ไปทางฟุ้งไปทางใดทางหนึ่ง นะไปในความคิดใดความคิดหนึ่ง เราไม่ให้มันคิด เรากลับมาที่ลมหายใจเข้าออก นะครับเราบริกรรมอยู่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตจะดิ้นรนไปทางไหนนะที่ออกไปรับรู้อารมณ์ข้างนอกเราไม่ให้มันไป นะเราตรึงมันไว้ ตรึงมันไว้ด้วยคำบริกรรมพุทโธพุทโธ นะดูที่ลมหายใจเข้าออกนะให้จิต นะครับอยู่ภายในกายนี้อยู่ที่ปลายจมูกก็ดีนะลมหายใจเข้าออกก็ดี นะจนกระทั่งลมหายใจที่มันหยาบ นะค่อยๆเปลี่ยนเป็นละเอียด นะครับเราก็รู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้น หายใจออกสั้นเข้าสั้นออกสั้นรู้หมด เรารู้ว่าจิตเราละเอียดจิตเราประณีตขึ้นนะจากอำนาจสมาธิเราก็รู้อยู่ นะจนกระทั่งลมหายใจค่อยๆแผ่วเบาจนสัมผัสไม่ได้ก็รู้อยู่ แต่สำคัญนะครับร่างกาย นิ่งเหมือนตอไม้ ไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้นะครับเป็นระยะเวลานานๆสิบนาทีสิบห้านาทีสามสิบนาทีหรือบางท่านอาจจะนั่งเป็นชั่วโมง นั่นแหละครับ ทำให้จิตสะสมกำลัง มีพลัง นะเขาเรียกว่าสมถกรรมฐาน มันจะเป็นประโยชน์นะครับเวลาออกไปทำกิจการงานทางโลกเช่นไปเรียนหนังสือจะทำให้จิตนะแน่วแน่มีสมาธิในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนจะเรียนหนังสือเก่ง จะไม่ตกหล่นนะครับเวลาครูบาอาจารย์สอน นะครับจะไม่ตกหล่นจะสามารถตามได้ตลอดเพราะสมาธิดี นะมีพละกำลังนะในการคิดอ่าน นะไม่ไม่ว่าจะเป็นวิชาท่องจำการคิดคำนวณเนี่ยนะจะเก่ง อันนี้คือประโยชน์ของสมาธินะไปทำกิจการงานทั้งหลายสามารถทำงานได้นานอดทน นะครับมีวินัยนะครับจดจ่อกับสิ่งต่างๆได้นาน ก็จะทำให้กิจการงานสำเร็จได้ง่าย นี่คือประโยชน์ทางโลกนะครับส่วนประโยชน์ทางธรรมคือเมื่อเราเจริญสมถกรรมฐานแล้วจิตมีความสงบมีความตั้งมั่นแล้ว นะสามารถต่อยอดไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน หรือการนะครับฝึกจิตนะอบรมจิตด้วยปัญญาให้มันรู้ในรูปและนามทั้งหลาย ที่บางทีภาษาพระเรียกว่าขันธ์ห้า นะก็คือรูป นะแล้วก็เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรียกว่าเวทนา ความจำได้หมายรู้สัญญา ความคิดอ่านทั้งหลายสังขาร นะครับแล้วก็การรู้ผ่านทางทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรียกว่าวิญญาณ นะถ้าเกิดใครมีสมถกรรมฐานที่ตั้งมั่นนะครับมีสมาธิหัวตอที่ตั้งมั่นเราเนี่ยเมื่อออกเดินวิปัสสนากรรมฐานนะจะทำให้ปัญญารู้เห็นชัดเจน ในรูปธรรมนามธรรมในขันธ์ห้าตามที่ผมเล่าไปแล้วนะครับ ว่ามันมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไป มันบังคับบัญชาไม่ได้มันไม่มีตัวตน มันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะครับ ก็จะสามารถทำให้ นะครับปล่อยวาง สามารถทำให้ครบ องค์อริยมรรคมีองค์แปดประการ ซึ่งเป็นวิถีทางสายกลางในพุทธนะครับและในที่สุดก็จะสามารถนะครับสำเร็จ นะมรรคผล ในทางธรรมได้นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาและเอาสาระประโยชน์ไปใช้ ในการฝึกฝนสมาธิอำนาจของสมาธินะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ